สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทำเลทอง ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ถนนสุขุมวิท ซอย สามสิบแปด อยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS สถานีทองหล่อ เพียง เจ็ดร้อย เมตร ขนาดพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวา หน้ากว้างที่ดิน สี่สิบเอ็ด เมตร และลึก ยี่สิบสาม เมตร แปลงที่ดินสวย สี่เหลี่ยมผืนผ้า การเดินทางสะดวกสบาย ทางรถไฟฟ้า BTS ถนนสุขุมวิท ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ถนนเอกมัย ถนนพระรามสี่ ถนนรัชดาภิเษก ถนนอ่อนนุช สถานที่ใกล้เคียงประกอบด้วย ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียร์ บิ๊กซีเอกมัย เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน อโศก เกตเวย์เอกมัย เซ็นทรัลเอ็มบาสซี เซ็นทรัลชิดลม สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลทอง ย่านใจกลางเมือง แปลงใหญ่กำลังดีแบบนี้ ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง คุณเป้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ คุณจะได้ไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ